สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีการใช้งานนะคะ เบื้องต้นค่ะ อันนี้จะเป็นโครงตัวเปล่านะคะ จะเป็นเครื่องแล้วก็โครงแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าให้ทำเป็นผานดันดิน แล้วก็มีผานหัวหมูไถด้วยนะคะ นี่ผานหัวหมูไถก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็ผานดันดินนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ น็อตก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดกับสิบเก้าค่ะ ก็จะปรับได้นะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นหกเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ จะอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะมี low high ตรงนี้ค่ะ ถ้าข้างล่างนะคะ เราตบไปที่เกียร์หนึ่งนะคะอ่ะก็จะเป็นหนึ่งค่ะ ถ้าเราดันมาข้างหน้านะคะ แบบนี้ก็จะกลายเป็นเกียร์สองนะคะ จะทำงานควบคู่กับคลัตช์นะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นคลัตช์หรือว่าลูกเตะสายพานนะคะ ระบบกำเลี้ยวอิสระสองข้างนะคะ มีเบรกด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบรกนะคะ นี่ จะเหมาะในการลากสาลี่นะคะ หรือว่าฉุกเฉินนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันนะคะ อ่า เราก็เปิดสวิตช์ค่ะ ตัวแรกตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวเปิดนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ไฟ แล้วก็ริมตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดนะคะ ระบบคันนี้ก็จะเป็นแบบกระตุกนะคะ อ่า แล้วก็เปิดก๊อกน้ำมันแบบนี้ แล้วก็มีโช้คนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้โช้คนะคะ กระตุกได้เลยค่ะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไฟหน้าติดปกติค่ะ นี่ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นเกียร์สองค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือเราก็ไล่ตามเกียร์ไปเลยนะคะ น้ำมันนะคะ จะเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าห้าค่ะ ส่วนน้ำมันเครื่องนะคะ จะเป็นเบอร์สี่สิบค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ น้ำมันเกียร์นะคะ จะเป็นเบอร์เก้าสิบค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเติมนะคะ อันนี้ตัวดูค่ะ แล้วก็ตัวถ่ายนะคะ อยู่ข้างล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เราติ๊กสีเขียวๆไว้ให้ค่ะ ล้อนะคะ สามารถปรับกว้างหรือว่าแคบได้อีกนะคะ โดยมีสลักกับปิ้นล็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบใส่หัวหมูกันค่ะ ดับเครื่องก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาสลักนะคะ เสียบใส่ได้เลยค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หัวหมู อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการใส่ผานกันบ้างนะคะ แล้วก็ตั้งขาตั้งนะคะ ใส่น็อตเบอร์สิบเจ็ดกับสิบเก้านะคะ เนี่ยค่ะ เอาหน้าแป้นนะคะ ใส่แบบนี้ แล้วก็เอาสลักนะคะ เราจะใช้สลักตัวเดียวกับหัวหมูนะคะ พอเข้าล็อกแล้วนะคะ อ่า เราก็ใส่น็อตไปเลยค่ะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะตอนนี้ก็เกือบตีสี่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีน็อตตัวเมียค่ะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ จะมีสองข้างนะคะ แล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ สามารถปรับผ่านก้มเงยได้นะคะ โดยการคลายน็อตเบอร์สิบเจ็ดค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ สามารถปรับได้ห้าระดับนะคะ เพราะว่าเราเจาะรูไว้ให้นะคะ อ่าก่อนลูกค้าเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ปิดสวิตช์ให้เรียบร้อย แล้วก็ปิดก๊อกน้ำมันค่ะ แล้วก็ขยันดูพวกน้ำมันเครื่องนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ ส่วนน้ำมันกรองนะคะ จะเป็นเบอร์สี่สิบค่ะ และข้างในก็จะมีฟองน้ำด้วยนะคะ อยู่ข้างในนี้นะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ ฟองน้ำ เวลาฝุ่นเยอะๆนะคะ ดูทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ขยันเอาออกมาเป่าฝุ่นนะคะ หรือว่าล้างนะคะ ให้แห้งก็กลับใส่เข้าไปนะคะ ส่วนพวกน้ำมันอันนี้ ถ้าฝุ่นเยอะๆก็สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ